เปิดแนวทางการหลบหนีของแป้งนาโหนดนะครับ หลังจากที่หนีออกไปจากประเทศไทย โดยออกไปทางพรมแดนทางเส้นทางธรรมชาตินะครับ แล้วก็ลงใต้ไป ทีนี้เนี่ยแป้งนาโหนดมีการปลอมพาสปอร์ตนะครับ เป็นคนอาเจก แล้วก็แอปปลอมเป็นคนเป็นใบ้ ก็คือไม่ต้องพูดเลย แอปเป็นคนเป็นพูดไม่ได้ เป็นคนอาเจกพูดไม่ได้ จากนั้นครับก็ใช้วิธีการไปกบดานอยู่ในหลากหลายพื้นที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเมดานบาหลี และตำรวจของอินโดนีเซียเนี่ยก็จับแป้งนาโหนดได้ที่บาหลีครับ ปิดตำนานการหลบหนีออกจากโรงพยาบาลในการควบคุมของกรมราชทัณฑ์ โดยงบประมาณในการใช้ตามล่าแป้งนาโหนดที่เทือกเขาบรรทัด หากใครจำได้ใช้เป็นล้านค่ะคุณนา ทั้งผางป่าถางดงอะไรบุยขึ้นไป หมาเห่าตัวเดียวเสียขบวนเลยตอนนี้